เป็นไงบ้างครับ
Happy มาก สนุกดีเนาะแล้วนี่มีสามีนานแล้วเนาะ
ชินหรือยังพี่ตื่นมามีคนอยู่ข้างๆเรา
ใช่มีเออก็แบบตื่นขึ้นมาแล้วเฮ้ยน่าเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้องตื่นต้องตื่นมาทำอาหารให้กินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เออ
แตกต่างเยอะไหมคะ แต่
มื้อแรกเลยอ่ะมื้อแรกเขาชอบกิน Parma ham กับกับขนมปังกระเทียมตอนเช้าอะไรเงี้ยก็จะเป็นเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆเพราะว่า cook ยังไม่เป็นยังไม่เก่ง
อืม ครับ
แตกต่างกับตอนที่ยังไม่แต่งเยอะไหมคะพี่
ใช่ มันก็เป็นห่วงมากขึ้นแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบเหมือนมันต้องกลับมาอยู่ด้วยกันทุกวันน่ะคือเมื่อก่อนมันแบบเออก็ต่างคนก็ต่างแยกกลับบ้านไปนอนอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้มันก็แบบเหมือนต้องนอนแล้วแบบตอนนี้มันเหมือนต้องแบ่งสองบ้านเพราะว่าคุณพ่อก็อยู่คนเดียวเราก็ต้องแบบจันทร์ถึงศุกร์เราจะนอนบ้านแอนศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปนอนบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยยังแบบยังไม่ลงตัวดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะ
เมื่อไหร่เรือนหอถึงจะลงตัวว่าแบบอยู่บ้านใคร
จริงๆตอนนี้ก็ก็ตกลงกันว่าเป็นแบบนี้ก่อนเพราะว่ามันก็ไม่อยากไม่มีใครอยากทิ้งพ่อแม่เนาะก็แบบเหมือนยังต้องอยู่แบบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่บ้านแอนเองก็แบบเหมือนเหมือนต่อเติมนิดนึงให้มันแบบมีที่มีทางให้มันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงจะเป็นประมาณนี้
อืม
ใช
อืม
คือมี่ทางว่าจะมาอยู่บ้านพี่แอนเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ยังคุยกันยังยังตกลงกันไม่ได้ <laughs> บ้านเยอะเหลือเกินเดี๋ยวก็มีที่ที่เกาะก็มีที่เหนือก็มีอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมีหลายบ้านก็ตะเวน
อ่า
ใช่ก็ประมาณนั้นก็กลัวเขาเหงาเราก็ยังไม่กล้าจากเขาที่เดียวเนาะเราเขาก็เราอยู่เขามาสามสิบกว่าปีก็แบบกลัวเขาจะเหงาก็เลยแบบอยู่เป็นเพื่อนพ่อให้พ่อแบบลงตัวชินกับการมีลูกเขยพ่อเองก็ตื่นเต้นพ่อก็จะแบบหาข้าวให้เขากินหรือยังลูกผู้ลีละลูกตื่นหรือยังเหมือนตื่นเต้นน่ะถามหาตลอดเวลา
เออ อัน พี่แอน อันนี้เรียกว่าเห่อได้ไหมครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าเห่อเลยล่ะค่ะเขาจะแบบว่าหาไปซุปเปอร์มาร์เก็ตภูริชอบกินอะไรลูกตื่นขึ้นมาแล้วภูริตื่นหรือยังจะกินอะไรทำไมลูกไม่ไปเรียกเขามาทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออเออ
เอ๊ะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเหอะลูกชายคนใหม่
ใช่ใช่แล้วก็มีคุณแม่เข้ามาจากอเมริกาด้วยก็ยิ่งเห่อไปกันใหญ่ก็เรียก son son เพราะเขาพูดภูริไม่ได้เขาก็จะเรียก son son แล้วก็แบบเห่อลูกเขยมากก็จะแบบทำอาหารชอบภูริชอบกินอะไรทำให้กินอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
อ่า อ่ะ อืม เหมือนเราแบบตกกระป๋องไปเลยไหมคะพี่แอนอย่างเงี้ย
เออทุกคนแบบเห่อลูกเขยมากงงมากเลยเออ อะไรนะคะ ก็จริงๆเราเราก็รู้จักกับคุณพ่อคุณแม่เยอะก็ก็เหมือนแบบก็ก็จะถามว่าอยากทานอะไรก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เจอบ่อยบ่อยมากตั้งแต่หลังแต่งมาก็ยุ่งๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช
ฮันนีมูนแล้วคะพี่แอนไปถึงไหนแล้ว
่ ฮันนีมูนปีหน้ายังไม่ไปปีนี้ค่ะ
อืม
ปีนี้ยังไปไม่ได้เพราะปีนี้ถ่ายละครสองเรื่องก็มันยังไปไหนไม่ได้แล้วก็มันเหลืออีกหนึ่งงานวันที่หนึ่งก็เลยแบบขอจบหนึ่งงานก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
ก็ที่บอกไปค่ะก็คงจะเป็นกาลาปากอสแต่ว่าช่วงต้นปีจะไปสโนว์บอร์ดก่อนที่ญี่ปุ่น
อ
ไปเล่นืกิจกรรมแบบ
มพีพีก่อน
ทุกปีเราจะไปกันก็คงถ้าก็กะว่าปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าอาจจะผาดโผนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็แบบไปซะ
เออ
อ๋อดูแลสุขภาพ
เต็มที่ ก็คงก็คงหลังเดือนแปดปีหน้าว่ากัน
โอ้
ใช่
อืม
เพราะว่าตั้งใจจะไปเที่ยวไงคะก็ที่บอกว่าจะมีทริปไปไปดำน้ำกาลาปากอสเดือนหนึ่ง
อืมอืม
คนไปนานไงมีน้องมันไปไม่ได้ก็ให้มันเรียบร้อยให้มันเฮ้อเดือนหนึ่งจบ
อืม
มาเลี้ยงน้อง
อืมแล้วค่อยแบบว่าไปมีเลยทันที่
ใช ก็ต้องมีละ ก็อยากจริงๆอยากมีผู้ชาย
อะไรก็ได้อืม
จริง
อืม
ไม่แม่จริงๆอยากได้ผู้ชาย <laughs> อยากได้ผู้ชายเออเดี๋ยวเราไปดูว่าเพื่อนคนไหนมีลูกชายแล้วไปถามเคล็ดลับหน่อย
อืม
ทำไมถึงอยากได้ลูกชายอะคะ
อืม
ชอบเด็กผู้ชายรู้สึกว่ามันแบบมันไม่ต้องห่วงเยอะแล้วเราเป็นแบบซนๆทั้งทั้งคุณลีคุณแอนก็แบบ
อืมอืม
อืม
ตะเวนไปเที่ยวกระเตงกันอะไรอย่างเงี้ยจะได้เอาเขาไปได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อันอันนี้มีแอบคิดไปถึงชื่อเสียงเรียงนามหรือยังพี่แอน
เอ้ยตอนงานแต่งงานมีคนตั้งชื่อให้เยอะมากเลยอ่ะเห็นมีคนรายการนึงไปถามก็แบบมีชื่อเมื่อวานเพิ่งนั่งดูเออก็มีมีบ้างมีคิดคิดไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จะมีสักประมาณกี่คนได้คะพี่
คนเดียว
เออ
อืม
สามสิบกว่าแล้ว ใช่ก็จะเป็นแก๊งก็มีนานาก็มีน้องแล้วก็กะว่าเดี๋ยวจะจับมือกับวุ้นเนี่ย
อืม
เออ
มีมีพร้อมกันก็
เออ
เออ
คุยกันแล้ว
เออ
แล้วก็รอพอลล่าเขาจะมีอีกคนก็แบบว่าเดี๋ยวปีปีหน้าเราจับมือกันจะได้แบบมีเพื่อนคุยว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อืมอืม
แล้วคุณพ่อคุณแม่พี่แอนเหอะเหอะลูกเขยแล้วอยากอยากมีลูกแล้วบ้าง
อืม
อยากมีไหมหรอยังยังไม่ถึงกับพูดก็วันนั้นก็ดูห้องก็บอกว่าเอออยากใช้ห้องนี้เป็นห้องเบบีพ่อก็แบบ
หรือยังคะ
อืม
เอออย่างนั้นเลยเหรอลูกจะเร็วไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> ขอเหอะลูกเขยก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ถ้ามีเขาก็โอเคแหละอันว่านะ
อืมอืม
เดี๋ยวไว้
โอเคนะ
ก็ยังทำอยู่นะตอนนี้ก็ยังถ่ายรายการอยู่ยังอะไรก็วันก่อนวันแต่งงานยังจับบอกพี่ป้อนบอกว่าพี่ป้อนขอละครนะยังยังอยากเล่นละครอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
เออก็เขาก็แบบได้ได้เดี๋ยวดูให้
ถ้ามีลูกแล้วล่ะคะจะแบบว่า
กลับมาเล่นเหมือนเดิม
อย่างพี่อ้อมหรือเปล่าแบบยังทำงาน
จริง ก็ มันก็คงต้องแบบมันก็ต้องทำงานแหละจริงๆอันอันเองก็อย่างที่บอกตอนนี้ช่วยลิช่วยคุณลีแบบทำงานที่ปายทำงานอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเองก็ผลิตรายการทำรายการก็เหมือนช่วยๆก็เหมือนแบบพยายามหันมาด้านอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
ใช่